วันนี้นะคะเราก็จะมา เรียนรู้นะคะกันในเรื่องของโครงสร้างองค์กรสื่อใหม่นะคะกรณีถ้าเราจะประกอบธุรกิจนะคะในวงการสื่อสารมวลชนนะคะ ก็คือจะต้องจัดตั้งเป็นบริษัทใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของโครงสร้างองค์กรอยู่แล้วนะคะว่าในองค์กรเนี่ยจะมีตำแหน่งงานมีแผนกงานอะไรด้านไหนบ้างนะคะเดี๋ยวให้ภาพรวมนะคะที่เป็นภาพใหญ่ของ องค์กรสื่อสารมวลชนขนาดใหญ่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเจาะลึกลงไปเป็นองค์กรขนาดเล็กนะคะทีนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการจัดองค์กรนะคะแน่นอนว่ามันก็จะต้องเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการนะคะทีนี้เนี่ยถ้าเราจะพูดง่ายๆนะคะว่าการบริหารจัดการเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การจัดโครงสร้างองค์กรยังไงนะคะมันก็คือการออกแบบนะกระบวนการออกแบบ นะว่าใครจะอยู่ตรงไหนโอเคไหมคะใครจะนั่งตรงไหนพูดง่ายๆให้เรานึกถึง ออฟฟิศหรือบริษัทนะคะก็เป็นการออกแบบว่าใครจะนั่งตรงไหนและแต่ละคนที่นั่งเนี่ยนะคะก็คือจะอยู่ในตำแหน่งงานไหนมีหน้าที่อะไรนะคะรวมถึงสภาพแวดล้อม ต่างๆในการทำงานด้วยนะคะหรือนะคะเป็นการดำเนินการเห็นไหมคะการปฏิบัติงานใดๆของหน่วยงานนะคะพอเราจัดวางใช่ไหมเราออกแบบจัดวางคนไว้ตรงไหนแล้วเนี่ยมันย่อมจะตามมาด้วยตำแหน่งหน้าที่อยู่แล้วนะคะโอเคนะคะอันนี้ก็เข้าใจง่ายๆนะคะทีนี้เนี่ย ในการบริหารจัดการก็จะมีหลักการเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับ ผู้บริหารนะคะผู้บริหารคนที่มี ตำแหน่งหน้าที่ต่างๆที่อยู่ในองค์กรนะคะมักจะมี หน้าที่อะไรบ้างนะคะมีการบริหารนโยบายนะคะมีการบริหารอำนาจหน้าที่การบริหารคุณธรรม การบริหารสังคมเยอะแยะมากมายเลยนะคะอันนี้เราก็จะไปเร็วๆแล้วกันนะคะการวางแผนหรือว่าทรัพยากรมนุษย์การอำนวยก็คือใครจะบริหารจัดการในส่วนไหนใครจะมีหน้าที่ในส่วนไหนก็จะนำมาซึ่งตำแหน่งหน้าที่งานอีกทีหนึ่งนะคะ รูปแบบโครงสร้างองค์กรนะคะโดย ปกติเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบโครงสร้างหลักๆด้วยกันนะคะก็อันแรกก็คือแบ่งตามโครงสร้างของหน่วยงานเป็นหลักเลยก็คือหน่วยงานตั้งขึ้นมาแล้วก็แบ่งตามความสะดวกขององค์กรเลยนะคะว่าจะให้มีฝ่ายงานอะไรตรงไหนอย่างไรบ้างนะคะกรณีที่สองนะคะก็คือแบ่งตามโครงสร้างองค์กร นะคะหนึ่งนะคะและหน่วยงานที่ปรึกษาหรือหน่วยงานช่วยอันนี้คือกรณีที่ เรามีบริษัทหลักใช่ไหมคะแล้วเราก็มีบริษัทที่ปรึกษาแล้วก็มี หน่วยงานหรือองค์กรอื่นๆนะคะที่เป็นองค์กร support หน่วยงาน support เราอีกทีนึงอันนี้ก็จะเริ่มมีมีหลายๆบริษัทถูกต้องไหมคะที่อยู่ในเครือของเรานั่นเองที่อยู่ในเครือของเรานะคะก็จะเป็นรูปแบบที่สองนะคะส่วนรูปแบบที่สามเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างองค์กรตามภารกิจเฉพาะก็คือว่า จัดตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจเนาะชื่อบอกอยู่แล้วนะคะ ภาระ ภารกิจเฉพาะหรือว่าพวกเฉพาะกิจพวกนี้มันก็จะเป็นแบบชั่วคราวนะคะจะเป็นแบบชั่วคราวก็จะอยู่ไม่นานก็คือจัดตั้งมามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคมีห้าตำแหน่งนี้พอจบนะคะแต่ถ้าสำหรับงานแบบนี้อาจจะมีสักหกตำแหน่งงานแบบนี้มีสักเจ็ดตำแหน่งก็ก็สามารถยืดหยุ่นได้นะคะในลักษณะที่สามนะคะ อ่าทีนี้ใน อองค์กรสื่อสารมวลชนนะคะโครงสร้างเนี่ยนะคะที่เราจะต้องต้องเรียนรู้นะคะ ลักษณะของสื่อในปัจจุบันนะคะเราจะ มีลักษณะเป็น convergent นะคะเราเรียกว่า convergent media ก็คือเป็นลักษณะหลอมรวมเนาะสื่อมันหลอมรวมกันไปหมดแล้วเมื่อก่อนเราอาจจะมองสื่อเป็นแค่โทรทัศน์วิทยุอาจจะมองมองเป็นแค่หนังสือพิมพ์นิตยสารอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มันหลอมรวมกันหมดนะคะมันหลอมรวมกันหมดเราก็จะเห็นว่า คนที่อ่านข่าวใช่ไหมคะทางช่องสามก็มามีคลิปอยู่ใน ออนไลน์ด้วยนะคะในขณะที่เขาอ่านข่าวนั้นเขาก็เอาข่าวมาจากหนังสือพิมพ์ถูกไหมคะหรือ เอาข่าวมาจากออนไลน์แล้วมาอ่านข่าวในทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะนัวเนียพัวพันกันไปหมดแบบนี้เรียกว่าเป็นการหลอมรวมกันนะมีลักษณะเป็น convergent นะคะทางสื่อมวลชนเนี่ยนะคะมันเป็นการ convergent หรือหลอมรวมกันระหว่างอะไรบ้างนะคะอันแรกเนี่ยเป็นเทคโนโลยีการแพร่ภาพนะคะเป็นพวก broadcast นะคะ broadcast ก็พวกโทรทัศน์วิทยุใช่ไหมคะอ่าแล้วก็เป็นกลุ่มของ print media นะคะ print media ก็จะเป็นสื่อทุกสื่อที่มันใช้กระบวนการพิมพ์ใช่ไหมคะหนังสือพิมพ์นิตยสารอะไรพวกนี้นะคะ อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะก็เป็นเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะคะก็จะเป็นสื่อใหม่ที่อยู่บนออนไลน์นะคะก็จะเป็นการ หลอมรวมสามเทคโนโลยีนี้เข้ามาด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างองค์กรสมัยใหม่นะคะก็จะต้องคำนึงถึงแผนกงานหรือหน่วยงานต่างๆหรือว่าลักษณะงานต่างๆที่มันจะออกมาเป็น convergent แบบนี้นะคะก็จะแบบผสมผสานกันไปนะคะ โอเคค่ะอันนี้เราลองมาดูโครงสร้างองค์กรสื่อนะคะในองค์กรใหญ่ๆนะคะอันนี้ถ้าใครเห็นว่ามันเล็กไปนะคะสามารถเข้าไป อ่า search หาก็ได้นะคะว่าโครงโครงสร้างองค์กรของ Workpoint นะคะเราก็จะเห็นนะคะพวกองค์กร ใหญ่ๆเนี่ยเขาจะแบ่ง โครงสร้างองค์กรเป็นยังไงบ้างเห็นไหมคะนี่คือโครงสร้างองค์กรซึ่งจะแตกออกมาว่ามันมี หน้าที่หลักอะไรบ้างเราก็ได้แก่ใครนะคะ หรือไปดูโครงสร้างองค์กรของช่องสามก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ หรือเราเรียกว่าผังองค์กรก็ได้นะคะโครงสร้างองค์กรในการวางผังองค์กรว่ามันมีตำแหน่งอะไรบ้างนะคะที่มันจำเป็นเนาะในในบริษัทในองค์กรของเราเพื่อเราสามารถทำงานได้โฟลว์ทำงานได้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ รู้ด้วยเนาะว่าใครนะคะทำตำแหน่งหน้าที่อะไรยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพใหญ่นะคะของโครงสร้างองค์กรสื่อที่มีขนาดใหญ่นะคะเดี๋ยวเราจะลงไปเจาะจงที่โครงสร้างองค์กรที่มีขนาดเล็กลงนะคะหรือว่าเป็นกลุ่มของเอเจนซี่นะคะเป็นกลุ่มขององค์กรโฆษณานั่นเองนะคะหรือว่า ส่วนใหญ่นะคะมันก็จะหลอมรวมกันระหว่างโครงสร้างโครงสร้างใหญ่เมื่อกี้นะคะแล้วก็ลดทอนลงจนเหลือลักษณะเป็นเอเจนซี่ที่อยู่ในช่อง YouTube ที่อยู่ในสื่อออนไลน์ต่างๆที่เราสามารถ set up กันขึ้นมาได้นะคะด้วยกำลังเล็กๆของเรานะคะอ่าทีนี้นะคะอ่าหน้าที่และการจัดองค์กรนะคะหมายความว่าอะไรนะคะการจัดองค์กรเห็นไหมเป็นการกำหนดโครงสร้างหน้าที่การงานความรับผิดชอบของแต่ละคนแต่ละแผนกเห็นไหมคะเพื่อสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพร่วมกันนะคะแล้วก็ ในแต่ละกิจการใช่อันนี้เป็น keyword สำคัญเนาะว่าในแต่ละกิจการเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีผังองค์กรที่มันเหมือนกันนะคะหรือว่าไม่จำเป็นที่ต้องมีโครงสร้างองค์กรที่มันเหมือนกัน ก็จะแตกต่างกันไปนะคะจะแตกต่างกันไปตามยิ่งบริษัทเปิดมานานนะคะเขาก็จะยิ่งมีประสบการณ์เขาก็จะรู้ว่าแต่ตำแหน่งไหนสำคัญควรอยู่ตำแหน่งไหนไม่สำคัญควรตัดออกหรือตำแหน่งไหนควรที่จะรวมกันหรือแยกออกจากกันนะคะเพื่อความคล่องตัวในการบริหารจัดการนะคะ ทีนี้ดูประเภทการจัดองค์กรนะคะของ องค์กรเล็กๆนะคะสมมติว่าตอนนี้เรามีมีหนึ่งองค์กรแล้วจัดตั้งขึ้นมาได้ละนะคะเราจะแบ่งเป็นยังไงได้บ้างนะคะอันแรกคือแบ่งเป็นกลุ่มนะคะ group type นะคะ group type ก็คือแบ่ง แบ่งพนักงานของเราออกเป็นกลุ่มการแบ่งออกเป็นกลุ่มเนี่ยให้เรานึกภาพง่ายๆก็คือว่า เราเป็นบริษัทใหญ่นะคะเราเป็นบริษัทใหญ่แล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมี เหมือนเป็นบริษัทเล็กๆเหมือนเป็นบริษัทลูกที่อยู่ในบริษัทใหญ่ของเราอีกทีนึงพูดง่ายๆคือมีทีมโอเคไหมคะหนึ่งบริษัทเนี่ยก็จะมีทีม A ทีม B ทีม C ซึ่งในแต่ละทีมเห็นไหมคะในแต่ละทีมเห็นไหม เหมือนเป็นกิจการโฆษณาในหนึ่งกลุ่มจะมีหลายตำแหน่งเห็นไหมคะในหนึ่งกลุ่มจะ กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C ใช่ไหมคะซึ่งในแต่ละกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C เนี่ยก็จะมี ตำแหน่งหน้าที่งานที่เหมือนกันเลยนะคะทีนี้การที่ในในหนึ่งบริษัทของเราแบ่งเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C แบบนี้มีไว้เพื่ออะไรนะคะก็เพื่อสำหรับรองรับลูกค้าได้ง่ายๆนะคะอย่างเช่นว่ามีบริษัท เอ เอ เข้ามาบริษัท เอ เอ มันแมทกับทีม A ของเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะส่งทีม A เนี่ยไปดูแลบริษัท เอ เอ เลยนะคะก็รับเลยก็แสดงว่าในหนึ่งทีม A เนี่ยก็จะต้องมีตั้งแต่หัวหน้าเลขาหรือตำแหน่งต่างๆที่อยู่ในทีม A ทีม B อาจจะเหมาะกับผลิตภัณฑ์รถยนต์ถูกไหมทีม C อาจจะเหมาะกับผลิตภัณฑ์แบบบ้านจัดสรร ทีม A เนี่ยอาจจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในแต่ละในแต่ละทีมของเราก็จะมีตำแหน่งหน้าที่ครบนะคะจะมีตำแหน่งหน้าที่ครบนะคะอ่าทีนี้นะคะแบบนี้เราเรียกเป็นกลุ่มนะคะหรือว่าเป็นทีมแบบที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ นะอันที่สองนะคะแบ่งพนักงานออกเป็นแผนก แบ่งออกเป็นแผนกก็จะเหมือนกับ บริษัททั่วไปที่เราเห็นกันนะคะก็จะมีแผนกการเงินแผนก ทะเบียนแผนกโฆษณาแผนกสื่อแผนก ออกแบบแผนกสร้างสรรค์แผนก on air แผนกถ่ายทำก็จะแบ่งเป็นแผนกแผนกไปนะคะซึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้ทุกแผนกนะคะ ทุกแผนกเนี่ยจะให้บริการลูกค้าทุกราย แต่เราทำหน้าที่เดียวไง สมมติว่าเราเป็น Creative ที่อยู่ในบริษัทประเภทนี้นะคะ เราเป็น Creative เพราะฉะนั้น Creative ก็มีหน้าที่ Create งานให้กับทุกบริษัทที่เข้ามาใช้งานเราโอเคไหมคะก็จะ create งานให้ทุกบริษัทที่เข้ามาใช้งานเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำงานในลักษณะที่เขาแบ่งพนักงานเป็นแผนกเนี่ยก็คือพนักงานทุกแผนกสามารถดูแลลูกค้าทุกบริษัทแต่ทำงานลักษณะเดียวนะคะ แต่ถ้าแบ่งเป็นกลุ่มเนี่ยก็คือหนึ่งกลุ่มเนี่ยก็คือไปดูแลหนึ่งบริษัทเลย หนึ่งกลุ่มไปดูแลหนึ่งบริษัทเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ซ้ำกัน กลุ่ม A กับกลุ่ม B ก็จะดูแลลูกค้าไม่ซ้ำกัน นะคะ ที่สำคัญนะคะใน ในการแบ่งเป็นแผนกนะคะ เราก็จะมีแผนกประสานงานหรือว่า เอ อี เพิ่มเข้ามานะคะ เพื่อคอยประสานงานในแต่ละแผนกให้ทำงานได้อย่างราบรื่นนั่นเอง นะคะ หรือนะคะเราอาจจะใช้ทั้งสองวิธีร่วมกันก็ได้ เช่นว่าอาจารย์คะหนูจัดตั้งบริษัทขึ้นมานะคะ ในบริษัทของหนูเนี่ยนะคะ ก็จะจัดองค์กรโดยแบ่งพนักงานเป็นกลุ่มค่ะ และขณะเดียวกันเนี่ยแบ่งพนักงานเป็นแผนกด้วยแบบนี้นะคะะลองเลือกดู นะคะ อันนี้คือหน้าตาของโครงสร้าง business นะโฆษณานะคะเล็กๆขนาดเล็กๆนะคะ ก็ ขนาดว่าเป็นบริษัทเล็กๆนะคะ หรือว่าถ้าคุณเปิดช่อง YouTube สักช่องหนึ่งเนี่ยมันก็ควรจะ มีตำแหน่งงานเหล่านี้นะคะให้ครบนะคะ หรืออาจจะรวมกัน เช่นเราลองมาดูง่ายๆนะคะอันนี้มีเรื่องของ Creative นะคะ อันนี้เป็นกลุ่มประสานงานหรือว่า เอ อี อันนี้เป็นกลุ่ม Marketing นะคะ กลุ่มที่สามเป็น Marketing และกลุ่มที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของบริหารจัดการเรื่องของการเงินนะคะ ที่ดูในแต่ละอันนะคะ Creative Service เนี่ยก็จะแบ่งเป็น Copy ใช่ไหมคะ เขียนบทแผนก Art นะคะ เห็นไหมตรงนี้อาจจะเป็นแผนกสื่อก็ได้อาจจะรวมกันนะคะ อย่างที่บอกเราเรียนเรื่องของ Convergence มาแล้วนะคะ จะมีทีวีกับ Print เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็จะมีสื่อใหม่เข้าไปด้วย ใช่ไหมคะ ตรงนี้อาจจะรวมกันเป็นแผนกสื่อก็ได้นะคะ เอ อี ต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่าบริษัทแบบนี้แบ่งเป็นแผนกใช่ไหมคะ มาดูเรื่องของ Marketing นะคะ Marketing ก็มีฝ่ายที่ไป ซื้อสื่อ พวกซื้อสื่อใช่ไหมคะ พวกทำ Research ทำ Sales Promotion นะคะ แล้วก็มีกลุ่มของ พวกการเงินใช่ไหมคะ Office Management Account นะคะ Accounting บัญชีการเงิน พวกนี้นะคะ ก็ลองดูอันไหน อันนี้อาจจะแบบยุบรวมกันก็ได้นะคะ เป็นบัญชีและการเงิน หนึ่งถึงสอง คนอยู่ด้วยกันก็ได้ นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่งคนก็ได้ หนึ่งถึงสอง คนอะไรเงี้ย ถ้าในบริษัทเล็กๆนะคะ ประสานงานอาจจะมีหนึ่งคน แล้วก็เอานักศึกษาฝึกงานเข้ามาช่วย นักศึกษาฝึกงานส่วนใหญ่จะเข้าไปเป็น เอ อี ค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะถ้าเป็นบริษัทเล็กๆก็อาจจะมีเนี่ย Copy กับ Art ก็อาจจะรวมกันก็ได้นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นตรงนี้อาจจะหลายคนหน่อยนะคะ แผนกสื่อเนี่ยใช้คนเยอะนะคะ เป็นพวก production ต่างๆใช้คนเยอะนะคะ ตรงนี้อาจจะมีทีมงานหลายคนอยู่นะคะอ่าทีนี้ลองไปดูแต่ละแผนกชัดๆนะคะ แต่ละฝ่ายชัดๆนะคะว่า เขาสามารถแบ่งออกเป็นยังไงได้อีกนะคะ อันแรกนะคะก็คือฝ่าย Creative ใช่ไหมคะ ฝ่าย Creative เนี่ยก็คือส่วนนี้ใช่ไหมคะ Creative แบ่งเป็นอะไรได้บ้างนะคะ อันแรกเป็น Copy นะคะ ส่วนของ Copy ก็คือการเขียนบทนะคะ แผนกเขียนข้อความโฆษณานะคะ ก็จะประกอบด้วย ผู้อำนวยการแผนกใช่ไหมคะ ต่อมาก็จะเป็นหัวหน้านะคะ หัวหน้าพนักงาน แล้วก็แยกออกเป็นแบบ ผู้เขียน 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 หรือแล้วแต่นะคะ ก็คืออาจจะมี หนึ่งถึงสอง คนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆนะคะ เราต้องการคนช่วยเยอะนะคะ เพราะว่า ลูกค้าทุกรายจะต้องมาใช้งานเราให้เขียนบทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีผู้อำนวยการหัวหน้านะคะ แล้วก็พนักงาน หน้าที่ของ Copy ทำอะไรบ้างนะคะ ก็แน่นอนนะคะ ต้องทำงานร่วมกับ เอ อี นะคะ เอ อี คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เอ อี กลุ่มที่สองตรงนี้ นะคะ เอ อี ก็คือจะมีหน้าที่ไปรับข้อมูลจากลูกค้ามาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาข้อมูลของลูกค้ามาส่งให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีหน้าที่ create content อะไรต่างๆให้กับลูกค้านะคะอ่าหรือบางที่เห็นไหมคะอาจจะเป็น Copy และ เอ อี ในคนเดียวกันเลยก็ได้ เพราะมันง่ายดีนะคะ เวลาที่เราไปประสานงานกับลูกค้าเราก็รู้เลยว่าลูกค้าต้องการ key message อะไรประมาณยังไงนะคะ พวกยูทูบเบอร์ค่ะบางทีไปเจอลูกค้าเองเลย แล้วก็กลับมา create ให้เองนะคะอ่าหรือสามารถไปทำงานร่วมกับกลุ่มโปรเจกต์อื่นๆได้นะคะ หน้าที่โดยรวมนะคะ เขียนบทได้ในทุกสื่อนะคะ เขียนบทที่ support ในทุกสื่อ แล้วเราจะเห็นว่าตอนนี้มัน convergence ใช่ไหม ออกทีวีก็ได้ สิ่งพิมพ์ก็ได้นะคะ ไปทางโซเชียลมีเดียทั้งหมดก็ได้นะคะ ต้องรอบรู้ในเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ประสบการณ์ทางธุรกิจการตลาด สามารถสรุปนะคะ การประเมินผลนะคะ งานวิจัยเพื่อพัฒนางานของตนเองได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่สนใจอยู่ใน ส่วนงานของ Copy นะคะ อันที่สองมีแผนกศิลป์นะคะ แผนกศิลป์เนี่ยก็จะมีผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็มีผู้ช่วย ผู้ช่วย ผู้ช่วยก็แล้วแต่ว่าผู้ช่วยนั้นจะแบ่งออกเป็นอะไรบ้างนะคะ นี่เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายงานศิลป์นะคะ นี่เป็นนักศิลป์ อันนี้เป็นผู้ประดิษฐ์อักษรก็ว่ากันไปนะคะ ผู้อำนวยการนะคะ ควรเชี่ยวชาญในการสร้างสรรค์และบริหารเห็นไหมคะ ด้านศิลป์เทคนิคอะไรต่างๆ แต่ผู้ช่วยเนี่ยจะต้องสามารถทำผังโฆษณาหรือว่าพวก storyboard ได้นะคะ รู้ความต้องการของลูกค้านะคะ ทำงานศิลป์ ทำงานสีออกแบบได้นั่นเองนะคะ พวกง่ายเบื้องต้นก็คือต้องทำ layout เนาะ ทำ layout ทำผังโฆษณา storyboard ได้นะคะ ขึ้น mock up ได้ ทำ prop ทำฉากได้ให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ หน้าที่ของฝ่ายศิลป์นะคะเนี่ยให้คำปรึกษากับผู้เขียนบทได้ด้วยนะคะ สร้างสรรค์ภาพโฆษณานะคะ ให้ตรงตามบทนะคะ ทำงานพวกภาพใช่ไหมคะ จัดทำผังโฆษณา storyboard นะคะ แล้วก็ทำภาพประกอบต่างๆ ทำฉากต่างๆพวกนี้เห็นไหมคะ นะคะ ก็จะอาศัยองค์ประกอบหลากหลายนะคะ อ่าต่อมานะคะในกลุ่มปริ้นใช่ไหมคะกรณีถ้าบริษัทนั้นแยกกันแยกกลุ่มปริ้นแยกกลุ่ม broadcast แยกกลุ่ม new media ออกจากกันใช่ไหมคะฝ่ายปริ้นทำอะไรบ้างนะคะก็คือจะต้องผลิตโฆษณานะคะตามที่ฝ่าย Copy หรือ Art นะคะ ส่งงานมาให้เรานะคะแล้วก็เผยแพร่ในสื่อสิ่งพิมพ์นะคะต้องรู้เรื่องกระบวนการพิมพ์เทคนิคการพิมพ์นะคะเรื่องของสีกระดาษหมึกอะไรพวกนี้นะคะการจัดวาง layout รูปแบบตัดตกขอบขนาด การ ซื้อพื้นที่ใช่ไหมคะจะได้เราจะได้รู้ว่าซื้อพื้นที่เนี่ยถ้าในหนังสือพิมพ์ซื้อพื้นที่เป็นคอลัมน์นิ้วเราจะวาง layout แบบไหนในนิตยสารซื้อเป็นหน้าซื้อเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ เป็นอ่า island เป็นอะไรเยอะแยะมากมายนะคะอ่า แล้วนะคะรู้เรื่องเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์นะประสานงานกับสื่อได้นะคะแล้วก็รู้รูปแบบของสื่อสิ่งพิมพ์นั้นๆนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องรู้หากเราเข้าไปอยู่ในแผนกปริ้นนะคะอ่าส่วนของวิดีโอหรือว่าทีวีนะคะ production นะคะพวกนี้ก็คือผลิตงานโฆษณาทางวิทยุหรือว่าโทรทัศน์นะคะพวกนี้ก็แน่นอนเหมือนเดิมนะคะก็คือจะต้องสามารถนะคะ ผลิตงานตามที่ฝ่าย Copy แล้วก็ฝ่าย Art ส่งต่อมาให้เรานะคะแล้วก็ผลิตนะคะสำหรับเผยแพร่ในสื่อวิดีโอโทรทัศน์พวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับภาพและเสียงภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ รู้เรื่องเทคนิควิธีการรูปแบบการจัดทำรายการนะคะทางโทรทัศน์วิทยุซึ่งปัจจุบันนี้อาจจะรวมไปถึงเรื่องของ จัดทำตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยนะคะมันจะต้องขึ้นเผยแพร่ออนแอร์บน YouTube บน Facebook Live บนอะไรต่างๆได้นะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะรู้เรื่องเกี่ยวกับสื่อวิทยุโทรทัศน์แล้วก็พวกสื่อใหม่ๆเป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องรู้ว่าโฆษณาถ้าเราจะทำให้ลูกค้าทางทีวีมันตัดเวลาเป็นกี่วินาทีแต่ถ้าโฆษณาใน YouTube มันจะเป็นกี่วินาทีได้บ้างมีกี่รูปแบบนะคะถ้าเป็นโฆษณาทาง Facebook มันจะมีแบบไหนได้บ้างนะคะโอ้เยอะแยะมากมายเลยเป็น detail ที่ต้องรู้ลึกลงไปนะคะถึงจะทำงานในฝ่าย production ได้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะ อ่าต่อไปนะคะแผนกประสานงานนะคะแผนกประสานงานนะคะอ่าพวกนี้ต้องเก่ง ในเรื่องที่เราจะต้องดีลกับทุกฝ่ายมานี่คือทุกฝ่ายที่เราจะต้อง ทำงานด้วยนะคะอาอาจจะไปหาลูกค้ากลับมาหา ฝ่าย Copy ฝ่าย Copy เสร็จวิ่งไปหาลูกค้าอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องทราบเวลานะคะในการเผยแพร่โฆษณาด้วยก็คือว่า งานตัวนี้จะ on air วันไหนจะต้องปิด job วันไหนก็จะต้องรู้นะคะแล้วก็ประสานงานนะคะให้งานเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปตามวันเวลานะคะ ไปจัดขั้นตอนการทำงานนะคะเวลาเริ่มต้นแล้วเสร็จของงานแล้วก็คอยติดตามเห็นไหมคะจนงานจากทุกแผนกแล้วเสร็จตามเวลานะคะ อันนี้นะคะเป็นฝ่ายที่สองละนะคะ เป็นฝ่ายที่สองนะคะ เป็น Account Service นะคะ ก็คืออยู่ในผังองค์กรส่วนนี้ละนะคะ ตรงนี้นะคะ Account Service นะคะอ่า Account Service ทำหน้าที่อะไรนะคะ Account Service นะคะ ฝ่ายบริการลูกค้าอันนี้สำคัญมากนะคะ ก็คือจะเป็น ฉากหน้าใช่ไหมคะของบริษัทหรือว่าองค์กรต่างๆ ในการที่เราจะเข้าไปพบกับลูกค้านะคะอ่าก็จะประกอบด้วยว่า Account Executive Account อ่า Representative หรือว่า Account Man นะคะ ก็เป็นพวกกลุ่มประสานงานพูดเก่ง ดูดีฉะฉานนะคะ เข้าใจและมีส่วนร่วมในการกำหนดวัตถุประสงค์ทางการโฆษณานะคะ ศึกษาก็คือคุณจะต้อง แตกฉานข้อมูลที่บริษัทได้ประชุมออกมาแล้วนะคะบริษัทเจ้าของสินค้าหรือบริการนั้นนะได้ประชุมแล้วก็ความต้องการของเขานะคะนำมาถ่ายทอดให้กับฝ่ายสร้างสรรค์เห็นไหมคะฝ่ายครีเอทีฟนะคะ นำงานให้คณะกรรมการหัวหน้าบุคคลสำคัญพิจารณานะคะ อีกทีนึงแล้วก็เอากลับไปนำเสนอให้ลูกค้าเห็นไหมก็จะวนลูกค้ามาบริษัทจากบริษัทประชุมงานเสร็จกลับไปหาลูกค้าอีกทีนึง นะคะเสนองานให้ลูกค้าพิจารณาเห็นชอบเห็นไหมคะแต่ต้องสามารถไปพบลูกค้าด้วยตนเองนะคะ มีการติดต่อทางอื่นได้ด้วยเป็นระยะนะคะ ให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ ต้องประสานงานได้ดีแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะ บริษัทใหญ่อาจทำโดยเจ้าของนะหรือว่าหุ้นส่วนเองนะคะ พวกนี้ก็หรืออย่างที่บอกว่าพวกยูทูบเบอร์ค่ะ หลายคนจะชอบไปดีลงานกับลูกค้าเอง เพราะว่าลูกค้าเนี่ยหนึ่งเขาจะประทับใจ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวยูทูบเบอร์อยู่แล้วนะคะ หรือว่าพวกอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะไป ประสานงานเองเลย แล้วก็ได้ key message ที่ไม่คาดเคลื่อนแล้วก็กลับมาทำงานให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ฝ่ายบริการทางการตลาดนะคะ ฝ่ายฝ่ายตลาดนั่นเองนะคะ ฝ่ายการตลาดนั่นแหละนะคะ Marketing Service นะคะ พวกนี้มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ นี่ก็คือในกลุ่มที่ สามตรงนี้นะคะสามตรงนี้นะคะ Marketing Service ตรงนี้ก็สำคัญนะคะ ก็ถ้าสามารถแยกออกเป็นแผนกหนึ่งได้ก็จะดีนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ย หรือเราเรียกอย่างว่าแผนกสื่อโฆษณานะคะ หรือว่าแผนกมีเดียนะคะ พวกนี้เนี่ยจะต้องรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับสื่อต่างๆนะสื่อทางทั้งหมดนะคะที่มัน convergent กัน นะคะ สามารถคำนวณเห็นไหมคะการซื้อสื่อ การทำสัญญาซื้อสื่อ ตรวจสอบประสิทธิภาพสื่อได้ว่าสื่อนี้เหมาะสมมากน้อยเป็นเพียงไหน มีช่วงว่างตอนไหน มีพื้นที่ว่างตอนไหนบ้างนะคะ ที่เราจะสามารถไปลงคอนเทนต์ ลงโฆษณา ลงข่าวสารสาระได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ นั่นหมายความว่าต้องรู้ถึงข้อดีข้อจำกัดของสื่อแต่ละสื่อเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะว่า ทั้งสื่อแบบดั้งเดิมแล้วก็สื่อใหม่นะคะ มีลักษณะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีข้อดีข้อจำกัดยังไงบ้างนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าการที่เราได้เรียนรู้เรื่องสื่อก่อนเนี่ยมันจะดีสำหรับการทำงานนะคะ เพราะว่าทุกๆฝ่ายจำเป็นที่จะต้องรู้จักสื่อก่อนนั่นเอง รู้จักช่องทางที่จะใช้เผยแพร่นะคะ จากนั้นนะคะเราจึงเข้าใจถึงพฤติกรรมนะคะ แล้วก็การเปิดรับสื่อของผู้บริโภคในยุคใหม่นี้ด้วยเป็นสำคัญนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาในแผนก นะคะ ของแผนกนี้นะคะ Marketing Service นะคะอาจจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะก็จะมีผู้อำนวยการแผนกใช่ไหมคะมีผู้ช่วยเห็นไหม ฝ่ายซื้อเวลาโฆษณาเห็นไหมซื้อหน้าที่กรณีถ้าแบ่งนะคะถ้าแบ่งซื้อเวลานี่ก็คือใน พวกโทรทัศน์วิทยุนะคะหรือว่าในพวกออนไลน์ที่เผยแพร่เป็น ภาพเคลื่อนไหวนะคะ ถ้าเป็นเนื้อที่นะคะก็จะแบบหน้าเว็บไซต์อะไรต่างๆหน้าหนังสือพิมพ์หน้านิตยสารพวกนี้ นะคะมีผู้ช่วยวางแผนแล้วก็วิเคราะห์สื่อโฆษณานะคะว่าเราจะ ซื้อกี่สปอตซื้อกี่พื้นที่ซื้อกี่เล่มซื้อนานเท่าไหร่นะคะนี่เป็นเรื่องของกลยุทธ์แล้วก็การวางแผน นะคะ ต่อไปนะคะอาจจะมี ผู้ช่วยในฝ่ายบริการนะคะดูงานสำนักงานดูการเงินดูเรื่องของค่าคอมมิชชั่น ต่างๆนะคะที่บริษัทจะได้ที่ลูกค้าจะได้อะไรแบบนี้นะคะค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะคะเยอะเหมือนกันทีเดียวจึงบอกถึงบอกว่าถ้ามันสามารถแยกออกมาเป็น อีกฝ่ายหนึ่งได้จะดีมากนะคะทีนี้เนี่ยในส่วนของ Marketing Service นะคะยังมีแผนกวิจัยด้วยนะคะยังมีแผนกวิจัยแผนกนี้นะคะก็มีหน้าที่รวบรวมวิเคราะห์นะคะตีความต่างๆนะคะเกี่ยวกับผู้บริโภคนะคะหรือว่า เป็นการสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะในการ ซื้อใช้สินค้าในการใช้สื่อด้วยนั่นเองนะคะ รวมถึงเห็นไหมคะสามารถเก็บข้อมูลมาพัฒนาสินค้าบริการนะคะสื่อโฆษณาดูตลาดดูสภาพการแข่งขันดูคู่แข่งนะคะวัดผลการโฆษณาที่เรา on air ออกไปที่เราทำคอนเทนต์ออกไปนะคะมันมี feedback กลับมายังไงบ้างมันมีเรตติ้งกลับมาเป็นยังไงบ้าง นะคะ แล้วก็สามารถนะคะเอาข้อมูลจากงานวิจัยนะคะเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายต่างๆนะคะไป support ในการทำงานของฝ่ายต่างๆได้ด้วยนะคะหลายๆที่เนี่ยก็จะเอาข้อมูลจากการวิจัยเนี่ยเข้ามาใส่ไว้ในเนื้อหา ของงานโฆษณาหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆด้วยนะคะบางบริษัทนะเปิดเป็นบริษัทวิจัยโดยเฉพาะนะคะเพื่อขายข้อมูล นะคะขายข้อมูลที่ได้เนี่ยให้กับบริษัทต่างๆอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ ต่อไปนะคะแผนกส่งเสริมการขายนะคะกลุ่มนี้ก็จะทำหน้าที่เลือกวิธีการส่งเสริมการขายเห็นไหมคะเพื่อมาใช้ประกอบหรือว่าส่งเสริมการโฆษณาก็ดี เอามาส่งเสริมเกี่ยวกับพวกสินค้าบริการอะไรต่างๆก็ดีนะคะรวมถึงเป็นผู้จัดเตรียมงานแล้วก็ส่งเสริมการขายด้วยนะคะ ต่อมานะคะฝ่ายบริหารนะคะและการเงินนะคะฝ่ายบริหารและการเงินนะคะกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่ในออฟฟิศนะคะซะส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเนี่ยค่ะบริหารงานสำนักงานจัดเก็บเอกสารต่างๆนะคะ มีแผนกบัญชีนะคะตรวจเช็คงานนะคะ แผนกการเงินนะคะก็จัดทำงบประมาณจัดหาอะไรต่างๆนี่ก็เป็นหน้าที่แผนกกฎหมายแผนกกฎหมายก็สำคัญนะคะในบริษัทนะคะก็จะดูแลแบบโอ้ทั้งแพ่งอาญาพาณิชย์ การจดทะเบียนบริษัทการเสียภาษี เรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรเงี้ยค่ะเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็จะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่สำคัญในองค์กรนั่นเองนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่โดยสรุปนะคะขององค์กรโฆษณาหรือว่าคุณไปเปิดเป็นบริษัท production นะคะก็จะมีอะไรบ้างเริ่มต้นขั้นตอนการทำงานนะคะก็ศึกษาเห็นไหมคะผลิตภัณฑ์ของลูกค้านะคะผลิตภัณฑ์บริการของลูกค้า นะคะต่อไปก็ไปวิเคราะห์ตลาดนะคะไปวิเคราะห์ตลาดใช่ไหมคะวิเคราะห์ตลาดเสร็จว่าตลาดปัจจุบันเป็นยังไงมีคู่แข่งยังไงบ้าง segment ไหนเติบโตอะไรเป็นยังไงบ้าง นะคะไปดูสถานที่ยอดขายฤดูกาลนะคะสภาพการค้าเศรษฐกิจการแข่งขันเป็นยังไงบ้างนะคะหลังจากนั้นคุณก็มาศึกษานะคะ เกี่ยวกับช่องทางการจำหน่ายนะคะช่องทางการจำหน่ายของลูกค้าเป็นยังไงบ้างดีไม่ดี ขายแบบ ในห้างสรรพสินค้าขายออนไลน์ขายอะไรนะคะ มาศึกษาสื่อนะคะโฆษณาแล้วก็วิธีการนำเสนอนะคะ ไปยังผู้บริโภคว่าเราจะมา create content อะไรยังไงบ้างนะคะกำหนดแผนงานโฆษณานะคะกลับไปเสนอแผนต่อลูกค้านะคะมาบริหารงานตามแผนนะคะบริหารงานตามแผนทำได้ยังไงบ้างนะคะก็ เขียนแบบออกแบบสร้างคอนเทนต์ผลิตสื่อว่าไปทำสัญญาซื้อสื่อนะทำการตรวจสอบความถูกต้องนะคะแล้วก็เรียกเก็บเงินค่าบริการนะคะและสุดท้ายเนี่ยก็ร่วมกันตรวจสอบแล้วก็วัดผลโฆษณานะคะนี่ก็คือหน้าที่หลักๆเวลาที่เราเปิดบริษัทโฆษณาหรือว่าเปิดบริษัทพวกอ่า production ขึ้นมานะคะซึ่งถ้ามองภาพตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถทำงานได้ง่ายกว่าและมีโอกาสเป็นไปได้ง่ายกว่าที่เราจะไปเปิดบริษัทองค์กรสื่อขนาดใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยดึงเอาเรื่องที่เป็น บริษัทหรือองค์กรขนาดเล็กให้คุณมา ได้เรียนรู้น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านะคะ ก็คือถ้าทำงานได้ครบตามนี้นะคะก็ไปเปิดบริษัทได้เลยนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปนะคะหน้าที่อื่นๆขององค์กรโฆษณานะคะสามารถให้บริการอะไรได้อีกนะคะให้คำปรึกษานะคะบริษัทต่างๆเรื่องการกำหนดราคาการวางนโยบายช่องทางการจัดจำหน่ายนะจัดทำแคตตาล็อกคู่มือการใช้สินค้านะคะจัดอบรมพนักงานนะคะวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์นะคะพัฒนาตราสินค้าบรรจุภัณฑ์นะคะก็รับออกแบบได้นะคะการประชาสัมพันธ์การจัดแถลงข่าวนะคะจัดทำรายงานประจำปีเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่เมื่อเราเปิดบริษัทขึ้นมาแล้วนะคะสั่งสมประสบการณ์เยอะๆนะคะเราก็สามารถรับงานได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะความจริงแล้วเนี่ย สามสี่คนนะคะสามสี่คนก็ช่วยกันเปิดบริษัทเล็กๆขึ้นมาก่อนในช่วงแรกได้แล้วนะคะเพียงแต่ว่าจะต้องขยันหน่อยเพราะว่าหน้าที่นะคะ ในการบริหารจัดการเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะแล้ววันหนึ่งนะคะถ้าเรามีรายได้มากพอเราก็ขยายองค์กรของเรานะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของการจัดองค์กรนะคะแล้วก็หน้าที่ขององค์กรก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ